สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ tinisoft.com นะครับวิดีโอสอน jQuery UI นะครับสำหรับวิดีโอชุดนี้ นะครับผมลืมฮะ progressbar นะครับ ชื่อว่า progressbar นะครับวิดีโอชุดนี้ผมลืมไปนะครับ อ่ะ สร้างไฟล์กันใหม่นะครับ ชื่อว่า progressbar นะครับ แล้วก็ ไปเอาไฟล์ jQuery UI มานะครับ ได้มาแล้วก็ สร้าง สคริปต์เป็นของ jQuery ขึ้นมานะครับ type เป็น JavaScript นะครับ ก็เปิดใช้งาน เปิดสคริปต์ นะครับ แล้วก็สร้าง div หนึ่งตัว div id ชื่อว่า p แล้วกัน นะครับ โอเคนะครับ อันนี้จะเป็นวิดีโอง่ายๆนะครับ การใช้ progress bar นะครับ ขั้นแรกเราจะเริ่มไม่ยากนะครับ ก็เรียกใช้ string p dot progress bar แบบนี้นะครับ แล้วก็ลองรันนะครับ คลิกขวาที่ progress bar แล้วก็ run ไฟล์ ก็จะได้แบบนี้ คือมันยังไม่มีค่าอะไรนะครับ ใส่ค่ามันหน่อย value เป็น 50ลงเป็น 50 แล้วกันนะครับ ลอง refresh ทีหนึ่ง ก็จะได้ value แบบนี้นะครับมา แล้วก็ใช้Firebug มาดู attribute มันได้ นะครับ อย่างเงี้ย โอเคนะครับ โอเค นอกจากนั้นเราก็จะมีอีกอันนึง นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ก่อนสำหรับชุดแรกๆนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาใส่ option เพิ่มเติมให้ progressbar เช่นเราวิ่งได้มี loading อะไรเงี้ยนะครับวิดีโอชุดนี้ก็ sample แค่นี้ก่อนง่ายๆก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเริ่มไปในวิดีโอชุดถัดไปที่มี option เสริมมากขึ้นนะครับสำหรับวิดีโอชุดนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวเจอกันในวิดีโอชุดถัดไปนะครับ สวัสดีครับ